ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดี FC siianwatduang channel ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ เมนเข้ามานะครับบ่ว่าจะเป็นการเชียร์นะครับ หรือว่าการคอมเมนต์เรื่องหันเรื่องนี้นะครับ ผมก็บ่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านของเฮาเนาะเป็นการคาดคะเนเป็นการคาดเดานะครับบ่ได้สนับสนุนเรื่องการกีฬา เรื่องการพนัน ทั้งนั้นนะครับเรื่องสิ่งที่บ่ดีเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดนะครับ แต่ว่าอันนี้ นะครับเป็นการละเล่นนะครับ เป็นการคาดเดาม่วนๆสนุกสนานกันนะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มื้อนี้นะครับสิมาสอนนะครับสิมาสาธิตสิมาบอกนะครับ ความเป็นไปได้ของเต๋านะครับเขาเจ้าบอกว่าจังซั่น หมายถึงอีหยังจังซี่หมายถึงอีหยังเนาะ นะครับ สมมติเนาะ เขย่านะครับไฮโล นี่ก็เรียกว่าตั้งมาตรฐานหน้า4 4บนนะครับ ข้างหน้าเอี้ยวข้างหลัง 6ข้างๆนะครับข้างซ้าย2ข้างขวา5นะครับข้างล่างนะครับล่างสุดหงายออกมานะครับจะเป็น3ทันทีนะครับ สมมติเนาะ เขย่าปุ๊บ ออกนี่เขาเอิ้นว่าหยัง ถ้าสมมติว่าออกแบบนี้เนาะ เอี่ยวเอี่ยว3ก็จะว่าลงผ่าปาก ผ่าปากหมายถึงหยังนี่แหละครับแบบนี้เลยครับ3กับเอี่ยวนะครับ สาธิตเนาะความเป็นไปได้เนี่ยสาธิตเนี่ยผ่าปากนี่แหละครับเขาเอิ้นผ่าปากนะครับ ลงต่ำ1นะครับหรือว่าต่ำเอียวนะครับ กับต่ำ3นะครับก็เอิ้นผ่าปากนี่นะครับแบบนี้ผ่าปากนะครับบางคนบ่เข้าใจเลยว่า ผ่าปากหมายถึงยังไงนี่ครับ เซียนเขาโอ้ยสิมาสอนหยังจังซี่เป็นพื้นๆบางคนเขาบ่รู้จักนะครับบ่เข้าใจว่าผ่าปากหมายถึงจังไดนะครับผมก็ เอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับว่าผ่าปากหยังสิได้เข้าใจตรงกันเนาะ FC เนาะบางคนก็ บ่เข้าใจหรอกว่าผ่าปากอิหยังเนาะงงนะครับนี่แหละครับผ่าปากหมายถึงจังซี่นะครับถ้ามันออกมาสิได้เต็มๆครับ ต่ำ1กับต่ำ3นะครับได้เต็มๆ บาดเนี่ย ต่อไปนะครับ ยิงแดงก็จะว่ายิงแดงหมายถึงหยังยิงแดงก็หมายถึงจังซี่นะครับมันสีแดงๆนะครับนี่ครับสีแดงนะครับสีแดงนี่แหละครับเขาเอิ้นยิงแดงนะครับต่ำ4กับ3เอียวนี่แหละครับยิงแดงครับ ถ้ามันออกมาแบบนี้นะครับแบบนี้เนาะนี่นะครับ ยิงแดงนะครับ เนี่ย แดงเต็มถ้วยนะครับ เขาเอิ้นว่ายิงแดงเนาะ คือว่าต่ำสี่กับต่ำเอี่ยวนะครับ อันนี้ก็ได้คือว่าสองต่อ อันนี้ได้สี่ต่อนะครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นยิงแดงนะครับ การบอกนะครับ เนี่ยแนวความเป็นไปได้นะครับ บ่สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับ แต่ว่าก็มาบอกให้คนที่บ่เข้าใจ เขาเจ้าได้เข้าใจนะครับ ว่าเขาเจ้าละการละเล่นพื้นบ้าน เอิ้นยิงแดง มันเอิ้นว่ายิงแดงนี่หมายถึงจั่งใด นี่แหละครับ หมายถึงยิงแดงนะครับ ต่อไปนะครับ เขาเจ้ายามเขาเจ้าลงเนาะ เขาเจ้า 532 ว่าซั่น 10 แต้มดำว่าซั่น เอาง่ายๆว่า เอาลง 10 แต้มดำ งงบาดนี้ เอ้า คันบ่เคยเห็น บ่เคยมาเชียร์มาเล่นเนาะ การละเล่นพื้นบ้าน บ่เคยคาดคะเน 10 แต้มดำมันอิหยังเนาะ เพิ่นว่า มาถามกัน ก็คือว่านี่แหละครับ มันเป็นสีดำนะครับ คือว่า 52 53 แล้วก็ 32 เขาเอิ้น 10 แต้มดำ คือว่าคันลงก็คือลงแบบนี้นะครับ คันเชียร์นะครับ เชียร์ก็คือเชียร์แบบนี้เนาะ เนี่ย คันพลาดปุ๊บเนี่ย นี่แหละครับ 10 แต้มดำนะครับ สิถามว่า เอ้า ลงอิหยังเนาะ คือเป็นจั่งซี้ มันคือบ่เฮ็ดจั่งซี้ เพิ่นว่า จั่งซี้ล่ะครับ เขาเอิ้น 10 แต้มดำเนาะ เข้าใจตรงกันแม่นบ่ล่ะครับ เปิดออกมา เนี่ย คันออกมาแบบนี้เนาะ ก็คือว่าได้หนึ่งต่อครับผม ได้หนึ่งต่อ มันออกบ่เต็ม คันออกแบบนี้ทันทีเนี่ย คือว่าห้าต่อได้เต็มนะครับ ได้ห้าต่อ เขาเอิ้นว่าโต๊ดยาวเนาะ โต๊ดยาวเลยครับ 10 แต้มดำ 10 แต้มดำนี้โต๊ดยาวครับผม คันออกจั่งซี้ได้ห้าต่อเต็มๆครับ รวมทุนหกต่อครับ คันออกคือว่าเมื่อตะกี้นี่เนาะ คันออกจั่งซี้ได้แค่สองต่อนะครับ คือว่ามันถืกสองโตนะครับ คันออกมาซี้ 10 แต้มดำครับผม 532 ครับ บอกเป็นแนวทางนะครับ การกีฬาเท่านั้นนะครับ การคาดคะเน บ่ได้สนับสนุนการพนันนะครับเด้อ เดี๋ยวบอกให้ฟังซื่อๆครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ว่ายามเขาเจ้าลง อีโต้ว่าซั่น อีโต้มันลงแบบใดเนาะ บางคนลงแบบนี้ครับผม อีโต้นะครับ บางคนลงแบบนี้นะครับ อีโต้นะครับ แต่ว่าเขาสิบอกกัน บอกให้ฮู้จักก่อนเลยนะครับ ว่าลงอีโต้นะครับเด้อ เขาเจ้าสิว่าจั่งซี้ อีโต้หมายถึงหยัง ก็คือว่า 653 นะครับ 65 อันนี้นะครับ 65 แบบนี้นะครับ แล้วก็ 63 แล้วก็ 53 นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าอีโต้เนาะครับเนาะ อีโต้ แต่ว่าคันลงแบบว่า รวบรัดนะครับ รวบรัดบ่ต้องให้เบิ่งคักนะครับ แค่นี้เลยนะครับ อีโต้นะครับ เปิดเฉลยนะครับ จบนะครับ 11 ไฮโล นี่ครับ อีโต้หมายถึงจังซี่นะครับเด้อ มันสิออกมาแบบนี้ครับผม อีโต้สิได้ 5 ต่อนะครับ ได้ 5 ต่อ 6 ต่อรวมทุน คันมันสมมุติว่า เอ้า คันมันออกคู่ล่ะครับ มันสิได้อยู่จักบาทอยู่บ่ บางคนถามจังซี่ คันมันออกจังซี่ได้คือเก่าครับผม มันมี 2 ตัว 553 ออกแบบนี้ก็ได้อีโต้คือเก่าครับ แต่ว่าได้แค่ 2 ต่อครับผม มันมาบ่เต็ม ได้คือกันครับ แบบนี้เนาะ เขาเอิ้นอีโต้นะครับ เนี่ยเขาเอิ้นอีโต้ 653 อีโต้ใหญ่นะครับ บางคนเข้าใจตรงกันนะครับว่าอีโต้ใหญ่เนาะ มาเบิ่งนะครับว่าสมมติว่าเขาเจ้าลงเนาะ อีโต้เล็ก อ้าว อีโต้เล็กลงแบบไหนล่ะ นี่นะเลยครับ นี่ครับ 652 เลยครับเด้อ อีโต้เล็กเขาเอิ้น 652 ครับผม ก็คือว่า 65 52 62 แบบนี้ครับ แต่ว่าวิธีการลงเนาะ แบบนี้เลยครับ 652 ครับผม เฉลยนะครับ ออกแบบนี้ได้นะครับ ได้ต่อหนึ่งนะครับ ได้ 2 ต่อรวมทุน ได้ต่อหนึ่งนะครับ 2 ต่อรวมทุน คันออกมาจังซี่ ถ้าออกมาแบบนี้แหละครับ เต็มๆครับผม ได้ 6 ต่อรวมทุนได้ 5 ต่อ เขาเอิ้นอีโต้เล็กนะครับเนาะ 652 นะครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ พลัก พลักคือหยังนะครับ นี่ครับ บ่ถืกก็ขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พลักก็คือว่า 456 นะครับ คันแบบที่เฮารู้ๆกันนะครับ ก็คือนี่แหละครับ แบบนี้เลยครับ คันเพิ่นลงรวบรัดนะครับ พลักหกสูงเขาเจ้าเอิ้น นี่เลยครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ แบบว่าลงหนา เขาเอิ้นว่าลงยาวนะครับ สเตจยาว เฉลยนะครับว่าสิมาแบบใด เนี่ยได้นะครับ ได้อยู่ เขาเอิ้นว่าต่อหนึ่งนะครับ 2 ต่อรวมทุนนะครับ ก็คือว่ามันถืกหน้านี้นะครับเนาะ คันลงแบบนี้ เอ้า คันลงแบบว่าให้เข้าใจตรงกันเนาะ ก็คือว่าเรียบเรียบแล้วก็มาจ่ายตัวนี้นะครับ ก็คือว่าได้ 6 ต่อรวมทุน จังซี่ก็ได้คือเก่าครับ ก็ได้ส่ำกัน ได้ส่ำกันนะครับ กับเจ้ามือต้องเพิ่มให้อีก 3 นะครับ คันสมมุติว่าจั่งซี้ เจ้ามือเพิ่มอีก กินตัวนี้ตัวนี้ แล้วมาจ่ายเพิ่มอีก 3 ใบคือกันนะครับ ก็ได้ส่ำกัน มีค่าส่ำกันนะครับ นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าพลักนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ พลักนะครับ มันจะออกแบบนี้เนาะ นะครับ ฟังนะครับ จื่อไว้นะครับ ว่านี้พระรามนะครับ ลงพระรามหมายถึงหยังล่ะ ก็คือตัวนี้แหละครับ 54 43 แล้วก็ 53 ครับผม เนี่ย แต่ว่า อันนี้แบบเข้าใจแบบง่ายๆเนาะ วิธีการลงแบบง่าย แต่ว่าคันรวบรัดเนาะ เขาเจ้าบ่ได้ อันนี้นะ เซียนใหญ่เขาลงเอาพระลักษณ์เนี่ย เขาเพิ่นสิลงแบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เอ้า อิหยังคือไปลงจั่งซั้น ไปลงก้ำกึ่ง นี่แหละครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เขาเจ้าสิลงแบบนี้เลยครับ พระลักษณ์ ไอ้พระรามนะครับ เขาสิลงแบบนี้นะครับ คือว่า 3 4 5 นะครับ เฉลยนะครับ เนี่ย ถ้าออกมาแบบนี้นะครับ ออกมาแบบนี้ก็คือว่าได้หนึ่งต่อนะครับ คันสิได้เต็มๆ ก็คือแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แบบนี้ครับผม ได้เต็มนะครับ ก็คือว่าจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้นะครับ ห้าต่อนะครับ เห็นเลยครับ เจี๊ยะนะครับ นี่ครับ เขาเอิ้นพระลักษณ์นะครับ ออกแบบนี้นะครับ เต็มๆ นะครับ ต่อไปนะครับ ไล่มาเลยนะครับ ไล่มาเลยเนาะ อ้าว 10 แต้มดำ 10 แต้มดำบอกไปหรือยัง บอกไปหรือยังเอ่ย 10 แต้มดำหมายถึงจั่งซี้นะครับเด้อ 53 52 แล้วก็ 32 นะครับ แต่ว่าวิธีการลง 10 แต้มดำเนาะ ก็คือจั่งซี้ครับผม เนี่ย เพิ่นสิเอามาผ่าแบบนี้เลยครับ มาเบิ่งนะครับ ออกแบบใด นี่นะครับ 10 แต้มดำมาสิ ประมาณแบบนี้ครับ เนี่ย มันสิออกแบบนี้นะครับ ได้เต็มๆ ครับ ทั้งเบิดห้าต่อครับ ถ้ามันมาแบบนี้ล่ะครับ คันมันมาแบบนี้ล่ะครับ ถ้ามันมาแบบนี้ก็ได้คือเก่าครับผม ได้แค่ต่อเดียวครับ 10 แต้มดำ คือว่ามันมาสองตัวครับ เข้าใจตรงกันเนาะ โอเค จัดไปครับ สวยๆ อาจสิงัดบ่ได้นะครับ อาจสิงัดบ่ได้ก็ขออภัยนะครับ ก็หมายถึงนะครับ แนะแนวให้เบิ่งซื่อๆ นะครับ ความเป็นไปได้นะครับ บ่ได้สนับสนุนเรื่องการพนันนะครับเด้อ อันนี้การละเล่นนะครับ พื้นบ้าน ผ่าปากว่าซั่น เอ้ย ผ่าปากบอกแล้วเนาะ ผ่าปากก็คือตัวนี้นะครับเด้อ ผ่าปากเนี่ย เฉลยดู นี่ครับ ผ่าปาก เนี่ย มันสิออกมาแบบนี้เลยครับ ครับผม แบบนี้ครับผม เนี่ย เขาเอิ้นผ่าปากนะครับ คันออกมาจั่งซี้ ก็คือว่าลงผ่าปากได้เต็มนะครับ อ่ะ มา ระบาดเท่านี้ ผ่าปากยิงแดงบอกแล้วเนาะ เอาจั่งซี้ ผ่าเจ็ด บาดนี้ อ้าว คันคนลงผ่าเจ็ด มันหมายถึงจั่งใด ก็คือตัวนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ฮะ เขาเอิ้นผ่าเจ็ดนะครับ อ่ะ 4 กับ 3 ได้เท่าไหร่ ได้ 7 นะครับ นี่ครับ ผ่าเจ็ด ผ่าเจ็ดลงแค่นี้เด้อครับเด้อ แค่นี้ครับผม นี่แหละเขาเอิ้นผ่าเจ็ด อ่ะ เบิ่งสิงัดมา มันสิมาบ่ครับ ผ่าเจ็ดเนาะครับเนาะ ผ่าเจ็ด เปิด นี่นะครับ ผ่าเจ็ด คันออกมาเสีย นี่ครับ นี่ครับ ได้เต็มๆ นะครับ ผ่าเจ็ด นี่ครับ เขาเอิ้น โอเคนะครับ เข้าใจเนาะ บางคนบอกว่าผ่าดำล่ะ เอ้า ผ่าดำมันอิหยังล่ะ ก็คือตัวนี้แหละครับ นี่ครับ ครับผม เบิ่งนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ผ่าดำครับผม สีดำเนี่ย สองอันเนี่ย 3 กับ 2 เท่านั้นนะครับ ผ่าดำ ถ้าเบิ่งนะครับเด้อ มาบ่ ผ่าดำ มันต้องออกตัวนี้ครับผม ผ่าดำ เดี๋ยวเนาะ เขาจะเอาให้ ผมสิงัด พยายามงัดผ่าดำให้เบิ่งนะครับ ปาติโท ผ่าดำอีหยังคือจะเป็น ปาติโท ติโท ติโท เอ้า ง่ายให้เบิ่งเอา นี่นะครับ ถ้ามันออกจั่งซี้ได้เต็มครับผม ผ่าดำ หรือว่าสิจั่งซี้ก็ได้ครับผม ได้เต็มๆ ครับผม นี่แหละเขาเอิ้นผ่าดำครับผม เหลือตัวใดอยากรู้จัก ก็ทักคอมเมนต์มาถามก็ได้ครับ ว่า เอ้า เขาเจ้าเว้าว่าอันนั้นหมายถึงอิหยัง อันนี้หมายถึงอิหยัง จั่งซี้นะครับ ก็ถ้าเขามาถาม เดี๋ยวผมสิหาข้อมูลมาบอกให้อีกเทื่อนึงครับ ผมอาจสิบอกบ่เบิดก็ได้นะครับ FC บางคนเขาก็ยังงงนะครับ ยังอยากถามว่า เห็นเขาเจ้าเว้ามาจั่งซั้น มันหมายถึงอิหยังน้อนะครับ เม้นมาบอกได้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC siianwatduang ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยสนุกสนานกัน หรือว่าสิคอมเมนต์แบบเรื่องอื่นๆ นะครับ ว่าสายโกงสายหยังก็บ่ซีเรียสครับผม ก็พูดคุยกันได้เนาะ สนับสนุนนะครับ เรื่องการกีฬาเท่านั้นนะครับ เรื่องการละเล่นพื้นบ้านนะครับ อนุรักษ์ไว้เนาะ บ่ได้สนับสนุนการพนันนะครับ อันนี้ก็แค่เป็นการแนะนำแนวทางนะครับ แนวทางการเสี่ยงดวงนะครับ การคาดคะเน ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปแค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ